สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคน มื้อนี้บักเด็จ เพ็ชรสาระดี Channel นะครับ ขอนำพี่น้องมาเยี่ยมชมบ้านอุ๋งอิ๋งนะครับ ที่กำลังสร้างอยู่จังหวัดศรีสะเกษครับผม เดินทางมาจากจังหวัดสมุทรปราการครับ มาจังหวัดศรีสะเกษบ้านเกิดครับ ก็เลยได้โอกาสแวะเวียนมาเยี่ยมบ้านน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ อุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ อีหล่าน้อยของเฮา มาเบิ่งความคืบหน้าของในการสร้างบ้านครับมื้อนี้ ก็ต้องขออนุญาตนะครับ พ่อๆ แม่ๆ FC พ่อแม่อุ๋งอิ๋งนะครับ แม่น้อยแล้วก็พ่อเอนะครับ ที่มาถ่ายบ้านมื้อนี้นะครับ เพราะว่าให้พี่น้องเบิ่งครับว่าความก้าวหน้าในการสร้างบ้านของเฮามื้อนี้เป็นจั่งใดนะครับ ของอีหล่าน้อยนะครับ จากที่ผมมาวันที่ 14 นะครับ วันที่ 14 เมษานะครับ ได้แวะมาหาแม่น้อยกับพ่อเอกที่บ้านนี่นะครับ บ้านหนองคูนะครับ ตอนนั้นยังเป็นที่ดินที่ถมไว้โล่งๆ นะครับ แล้วก็เมื่อวันที่ 20 นะครับ มีการยกเสาเอกเสาโทแล้วนะครับ ก็เลยมื้อนี้ได้ถือโอกาสมาเบิ่งความคืบหน้าในการสร้างบ้านนะครับ ก็ต้องขออนุญาตนะครับ เจ้าของสถานที่ แล้วก็บริษัทก่อสร้างบ้านนำเด้อครับเด้อ มื้อนี้นะครับ ขอมาเบิ่งบ้านน้องอุ๋งอิ๋งอีหล่าน้อยนะครับ จากวันที่ 20 จนฮอดมื้อนี้นะครับ ก็ถือว่ามีความเจริญหลายครับ ครับ มีความก้าวหน้าในการก่อสร้างบ้าน เทเสาแล้วเรียบร้อยนะครับ มีการยกสูงขึ้นนะครับ ยกสูงขึ้น เทเสาคานข้างบนบ้านเรียบร้อยนะครับ สำหรับภาษาศัพท์ภาษาช่างนะครับ ผมอาจจะบ่ค่อยฮู้นะครับ แต่ว่าให้พี่น้องเบิ่งภาพรวมในความเจริญก้าวหน้าในการสร้างบ้านนะครับ ถือว่าก้าวหน้าไปอย่างหลายหลายคักนะครับ จะได้ก็ฝากพี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อ เบิ่งแยงอีสาวหล่าเฮานะครับ ลูกสาวหล่าของพ่อพ่อแม่ FC นะครับ เพิ่นกำลังสร้างบ้านสร้างเฮือนนะครับ สร้างบ้านแปลงเมืองเพิ่นพี่น้อง ถือว่าเจริญหลายครับนะ ถือว่ามีการพัฒนาก้าวหน้าไปอย่างแฮงนะครับ อีกบ่โดนครับ บ้านอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งก็สิแล้วครับผม สำหรับมื้อนี้นะครับ ช่างก็สิมาปูกระเบื้องนะครับ บ้านตุ๊กตานะครับ ให้เบิ่งหลายๆ มุมนะครับ รอบตัวบ้านเลยนะครับ เดี๋ยวสิพาย่างรอบตัวบ้านครับว่า บ้านน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ มีการพัฒนา มีการก่อสร้างเจริญก้าวหน้าไปส่ำใดครับพี่น้อง เดี๋ยวสิพาย่างเบิ่งอ้อมเลยครับ ถือว่าก้าวหน้าหลายครับ ในการเฮ็ดเฮือนหลังนี้ครับ จากน้ำพักน้ำแรงนะครับ น้องอุ๋งอิ๋ง พ่อเอก แล้วก็แม่น้อยครับ สำหรับมื้อนี้นะครับก็จะมี ช่างมันเข้ามานะครับสำหรับปูกระเบื้องห้องเก็บตุ๊กตาน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ ห้องนี้นะครับช่างกำลังเฮ็ดอยู่ ครับ ปูกระเบื้องเพิ่นว่ามื้อนี้มาปูกระเบื้องนะครับ ส่วนตรงนั้นนะครับก็เป็น ที่อยู่ของแบ่ครับสองตัวครับพี่น้องกินอิ่ม เป็นภาพโดยรวมนะครับ โดยรวมของตัวบ้านนะครับ มีการก่อสร้าง รุดหนาอย่างแห้งครับ ครับสำหรับ การก่อสร้างบ้านนะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับช่างเพิ่นจะเข้ามาปูกระเบื้องนะครับ ห้องเก็บตุ๊กตา เก็บตุ๊กตา ปูกระเบื้องห้องนี้แม่นบ่ครับ แม่นบ่ ปูกระเบื้องนะครับห้องนี้เฮ็ดฝ้าแล้ว นะครับฝ้าเฮ็ดเรียบร้อย โดยรอบนะครับ สำหรับช่างเข้ามามื้อนี้นะครับ ก็จะมาปูกระเบื้อง ห้องนี้นะครับ คุยกับช่างไปแล้วช่างก็มาปูกระเบื้องครับ ห้องเก็บตุ๊กตาอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งครับ เป็นจั่งใดครับพี่น้องได้เบิ่งภาพรวมของการ สร้างบ้านของน้องอุ๋งอิ๋งแล้วพี่น้องเฮาพี่น้อง FC พ่อๆแม่ๆ FC เป็นจั่งใดครับความภูมิใจในตัวอีหลาเฮา นะครับว่าอีกบ่โดนครับบ้านนี้ก็จะสร้างเสร็จแล้วนะครับพี่น้องเนาะ ก็อย่าลืมครับพ่อๆแม่ๆ FC ก็ฝากติดตามน้องอุ๋งอิ๋งนะครับเป็นกำลังใจ ให้น้องมีกำลังใจต่อสู้ บ่ว่าตอนนี้สิเจอปัญหาและอุปสรรคใดๆก็ตามนะครับ ขอให้น้องผ่านพ้นจากอุปสรรคจากดราม่าใดๆก็ตามนะครับ ให้ผ่านพ้นไปด้วยดี เพราะว่าเฮามีกำลังใจที่ดี มีพ่อแม่ที่ดีนะครับ มีพ่อๆแม่ๆ FC ที่ให้การสนับสนุนนะครับ สำหรับบ้านนี้นะครับ ก็คันผมมีเวลาแวะเวียนมาจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ก็จะมาถ่ายโดยภาพรวมในการก่อสร้างบ้านนี่ให้กับพี่น้องเบิ่งทุกผู้ทุกคนนะครับ ว่าความเจริญในการก่อสร้างบ้านนะครับ ความก้าวหน้าเป็นจั่งใดนะครับ ผมก็สิพยายามถ่ายมาให้พี่น้องเบิ่งนะครับ เมื่อใดมีโอกาส เพราะว่านั่งรถจากบ้านโนนพยอมมาที่บ้านน้องอุ๋งอิ๋งนี่ก็ประมาณ 13 ถึง 15 นาทีเท่านั้นครับ บ่ได้ไกลปานใด อยู่ใกล้ๆกันนี่แหละครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวสิพาพี่น้องมาเยี่ยมมาชมความสำเร็จของอีหล่าน้อยของเฮานะครับ ถือว่าก้าวหน้าแฮงครับ ในการเฮ็ดบ้านนะครับ ของช่างผู้มีอาชีพที่ดีนะครับ เป็นช่างก่อสร้างที่มีฝีมือนะครับ ในการก่อสร้าง เจริญรุดหน้าอย่างแฮงครับ เอาละครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงส่ำนี้ก่อน มื้อใดผมมีโอกาสนะครับ ผมสิมาหาใหม่นะครับ สิมาแวะเวียนถ่ายบ้านน้องอุ๋งอิ๋งให้กับพี่น้อง ที่อยู่ทางไกล ที่บ่ได้อยู่ใกล้จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ให้รับรู้รับชม ให้รับเบิ่งนำกันนะครับพี่น้อง สำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ